Been counting all your aces, you ain't winning.
สวัสดีครับโฮปครับ ก็วันนี้ผมก็อยากจะมาอัปเดตท่านี้นะครับ Overhead Press แล้วก็เหมือนสอนเพื่อนๆทำด้วยนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือผมทำอันเนี้ย ตอนเซตแรกผมทำไป เจ็ดสิบ ปอนด์นะครับ ก็ทำได้ สิบสอง ที แล้วก็อันนี้ก็เป็นเซตที่สองแล้วนะครับ ก็ทำไป สิบเอ็ด ทีนะครับ แล้วเซตที่สามผมก็ทำไป สิบเอ็ด ทีนะครับ ก็การพัฒนาเป็นที่น่าพอใจนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นเซตที่สามนะครับ คือการทำท่านี้เนี่ย พอคุณทำท่าได้ถูกต้องแล้วนะครับ คราวนี้ก็ต้องเล่นให้หนักใช่ไหมครับ พอเล่นให้หนักเนี่ยคุณควรเอาขึ้นอย่างนี้นะครับ คือเอาดัมเบลมาวางไว้ที่หน้าขานะครับ แล้วพอจะเอาขึ้นเนี่ย คุณต้องสูดลมหายใจให้เต็มปอดเลยนะครับ แล้วเกร็งลำตัวไว้ แล้วก็ดันใช้แรงถีบจาก เอ่อ จากขานะครับ เอาให้ดัมเบลขึ้นมานะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็ดันขึ้น แล้วก็ค่อยปล่อยลมหายใจออกนะครับ ส่วนท่านี้นะครับก็เป็นท่า side lateral raise นะครับ ก็จะเป็นท่าแต่งหัวไหล่นะครับ ให้ให้ไหล่คุณดูกลมขึ้นนะครับผม แล้วสำหรับท่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นท่าหลักนะครับ ที่ผมเล่นขานะครับ ก็จะเป็นท่านี่นะครับ จะเป็นท่า leg press นะครับ ปกติผมจะทำท่า squat นะครับ แต่ว่าในวันนี้นะผมเล่นกับ client ผมนะครับ เขายังไม่ค่อยชินกับท่า squat ที่ใช้บาร์บนที่วางไว้บนบาร์นะครับ ก็เราก็เลยมาทำท่า leg leg press กันก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คือท่าหลักเนี่ยเราต้องใส่น้ำหนักให้หนักที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะ พอคุณรู้จักท่าอะไรพวกนี้และทำถูกทำท่าถูกแล้วเนี่ย คุณก็ต้องใส่น้ำหนักให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหุ่นผมตอนนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ
I think you should, I'd be glad to meet me. If I were you,
แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าแบบเหมือนผมเริ่มมีไขมันเยอะแล้วผมก็ใส่คาร์ดิโอเข้าไปด้วยนะครับ แบบอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็น Battle Rope นะครับ ก็ทำเป็น HIIT คาร์ดิโอ นะครับ ก็คือมันจะทำเป็นยกๆนะครับ HIIT คาร์ดิโอ เนี่ย ก็คือทำคือแต่ละยกเนี่ยคือต้องใส่ให้สุดไปเลยนะครับ แล้วก็พัก แล้วก็ทำอีกยกหนึ่งพัก แล้วก็ทำอีกยกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ HIIT คาร์ดิโอ โอเคครับ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Aren't you glad to meet me?